มาต่อกันที่เดอะมอลล์โคราชค่ะ ได้จัดงาน Pride Carnival สุดยิ่งใหญ่นะคะ กับงาน The Mall Korat The Heart of Pride กับขบวนพาเหรดสีรุ้งค่ะ ที่เดอะมอลล์โคราชค่ะ ได้ร่วมกันจัดงานจุดไฟพลังชาว LGBTQ+ ทุกเจน สร้างพื้นที่ความเท่าเทียม โดยได้ร่วมกันเดินขบวนพาเหรดหัวใจเดียวกัน ภายใต้คอนเซปต์ The Center of Love Peace and Equality ศูนย์กลางความเท่าเทียมและความภาคภูมิใจของชาวโคราช โดย The Mall Group ได้เดินหน้าตอกย้ำจุดยืน LGBTQ+ Friendly Destination ผ่านแคมเปญใหญ่ค่ะ The Mall Life Store The Heart of Pride ร่วมฉลอง Pride Month ทั่วศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าทุกสาขา หนุนเศรษฐกิจสีรุ้ง สนับสนุนความหลากหลายเท่าเทียม การอยู่ร่วมกันอย่างสมศักดิ์ศรี การเปิดใจและมีความเข้าใจต่อกันในทุกเพศทุกวัยอย่างลึกซึ้ง โดยไฮไลท์ในปีนี้ก็คือขบวนพาเหรด Pride Carnival สุดยิ่งใหญ่ สร้างพื้นที่แห่งความเท่าเทียม ซึ่งได้ร่วมกันกับภาครัฐและภาคเอกชน และเหล่า LGBTQ+ ทุกเจนกว่า 500 คน ในโคราชและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมเดินขบวนพาเหรดด้วยหัวใจสีเดียวกัน นำขบวนโดยศิลปินบอยแบนด์ขวัญใจวัยรุ่น วงโซล่า ที่มาสร้างสีสันภายในขบวนด้วย โดยมีทางด้านนายวิจิตร กิจวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชน เขต 1-3 จังหวัดนครราชสีมา นางสาวปราณี ขออภัยค่ะ นางสาววรวรรณ ปราณีตพลกรัง รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ยังมีคณะผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ทุกหน่วยงาน รวมไปถึงยังมีนายพงษ์พีระ พัฒน์พีระพงศ์ผู้อำนวยการมูลนิธิ M+ และคณะ M+ นครราชสีมา โดยมีนายปรีชาลิ้มอัว ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด คณะผู้บริหารและพนักงานเดอะมอลล์โคราช ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เพื่อที่จะร่วมกันแสดงความภาคภูมิใจและยืนหยัดในความเท่าเทียม นอกจากนี้ค่ะยังได้พบกับน้องเฟิร์น ยุวเฟิร์น นางสาวยุวเฟิร์นทรงงาม content creator และรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2024 ทีมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี Miss Queen and Miss Teen M+ แฟลชม็อบ วงโปงลางจากโรงเรียนบุญวัฒนา และการแสดง Cover Dance by Gun Squad แชมป์รางวัลชิงชนะเลิศระดับโลกที่กรุงโซลประเทศเกาหลี มาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ด้วย โดยมีรูปแบบแบ่งเป็น 4 ขบวนค่ะ ได้แก่ We All Love รักในทุกสิ่ง We All Understanding เรียนรู้อย่างเข้าใจ We All Dignity พร้อมด้วยศักดิ์ศรีและ We All Equality ยึดมั่นในความเสมอภาคเท่าเทียม โดยกิจกรรมการยกระดับงานนี้จะทำให้กลายเป็นเทศกาลระดับเมืองของโคราช ที่สะท้อนหัวใจความรักความเข้าใจ ความเท่าเทียม ซึ่งความหมายธงสีรุ้ง คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม ในแต่ละสีนั้นหมายถึงชมพู hot pink ซึ่งหมายถึงเรื่องเพศ สีแดงหมายถึงชีวิต สีส้มหมายถึงการเยียวยา สีเหลืองหมายถึงแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สีฟ้าหมายถึงเวทมนต์ สีม่วงหมายถึงความสามัคคี แล้วก็จิตวิญญาณอันแน่วแน่ สนุกสุดมันกับฟรีมินิคอนเสิร์ตจากโซล่า ซึ่งบรรยากาศในงานคึกคักตลอดทั้งวันค่ะ